บทที่สิชินนะปัญชนชยาสนากตาพุทธาเจตวามาลังสวาหานังจะตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัตะเกเต,เตมุนิสลาสีเตสีเสปฏิติโตไมหังธรรม พุทโธธรรมโมทวิโลจนเนสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสพะกุณากะโลหะทะเยเมอนุรุโทโธสาลีปุตโตจะทัก,กินีโกณทันโยปิติภาคัสมิงโมคลานุจะวามเกทัก,กินีสาวณีไมหังอาสุงอานันทะลาหุโลกัสโปจะมหานาโมอุพา,าสุงวามะโสตะเกเกสีสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะ ปภังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสวิตโตมุนิปุงคโวกูมาลกัสโปเทโลมาเหสีจิตตะวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณากะโลปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทะศีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตานะราเตติลากามะมะเศษสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเทลาชิตะวันโตชินโนรสาฉะลันตาสีละเตเจนะอังคะมังเคสุสันทิตสันติตารัตนังปุรโตาอาสิทกิเนเมตตะสุตตะกังทักษังปัจจโตาอาสิวามีอังคุลิมาลักังคันทะโมระปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเซชันังอาสิเสสาปาการละสันติตาจินา นาวะละสังยุตตาสัตตปากาะระลังกตาวาตะปิตะปิต,ตาทัญชาตาพายิรัช,ชตุปัตตวาอาเศสาวินายัญตุอนันตชินะเตชสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญเชลีชินะปัญช,ละ,ช,ญชละมัจจำหิวิหะรันตังมหีตเลสทธาปาลินตุมังสัพเพเตเตมหาปุริศาสภา อิจเจวะมันโตสุกโตสุลักโคชินานุภาเวนะชิตุปัทเโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธรม,มานุภาวะปาริโตจลรามิชินะปัญชเดติบทที่1ิพาหุงมหากาพาหุงสาหัสสะพินิมมิตะสาวุทันตังคีเมฆลังอุทิตะโคละสเสนณะมาลัง ธานาธิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกะมะพิยุชิตะสัพพะรติงโคลัมปนาละวกะมัมขะมะทัทธะยาขังขันตีสุทันตะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคะชะวังอติมัตถปูตังทาวคิจักข,ขิจักกะ มัสสีวะสุทาลุนันตังเมตตันภูเสกวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชะยมังคลานิอุกิตะตะขักขะมติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปัถังคุลิมาละวันตังอิธีพิสังขะตะมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชะยมังคลานิ กัตาวานะกัตถามุตทลังอิอวะคพินียาจินใายะทุธวะวจนะังชนาชนะกายะมัดเชสันเตนะโสมะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชสาภวตเตเชยมังกลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกะกะวาทะเกตุมวาทาพิโลปิตะมะนังอาติอันทะูตัง ปัญญาปฏิปะชลิโตชิตวามุนินโทตันเตเจสาพระวัตุเตชยมังคลานินันโทปนันทะผู้ชักังวิพุทธังมหิตทิงปุตเตนะเท е ละผู้ชักเคนะทัมาปยันโตอิทูปเท е สะวิตินาชิตตวามุนินโทตันเตเจสาภวัตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิผู้ชักเคนะสุทัตทะหัตตังพม,มังวิสุทธิชุติ มิธิพก,กาพิตานังยานาคะเทนวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐ,ฐคาถาโยว,วาจนโทนทินะทิเน,เนสละเตมะตันทีหิตวา,นนาเนนะเนกะวิวิธานิจุปัตถวาณิโมขังจุขังอธิขเมยยะนโลสัพ,พะนโลสปันโย มาหาการุนิโกนาโถหิตายสัพพะปานินงังปูเรตวาปาปาลมีสัพพาปัตโตสมัมโพธิพุตตมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหติเตโหตุเต,ต,เตชัยงังบังกะลังชาลันโตโพธิยามูเลสักยานังน,นันธิวัตโนมเอวังตะวังชิวิชโย,ยโยโหหิชัยสุชัยมังบังะเล อปาลาชิตะปัลลังเกศีเสปัทวิโปกเลอภิเสเกัพพุทธานังอักบปัตโตทมูทจิสุนักกตังสุมังกลังสุปะพะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยตังพมะจาริสุปัทกินังกายะกรรมังวาจากรรมังปัทกินังปัทกีนังมโนกรรมังบัณณี ตีปัททกินาปัททกินากัตวาลพะตัดถีปัททกีนพระวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสตตาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสตตาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสตตาโสตีพระวันตุเตบทที่สิบสี่ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาระปาศินีทูปเปะเลโพธิะเลตหิงต,ห,งต,ห,งตหิงตาธรรม,มะานเนนะพวันเตปูชิตาโสถิงกะลุนเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมัชานาวกาจะพิกขโวสาลามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะปูตาสุขิตาพวันตุเต ชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวะส,สังเสทชาตาอัฐโวปปาติกานินยานิกังธรรมะวลังปฏิปิจะเตสพเพปิทุกัสสะกะเวนตุเตสกัโลนตสุสังขะยังถาตุจิลังสตังธรรมูธรรมัดทลาจะปุขาลาสังโคโหตุสัมโควะอัตายะจะหิตายะจะอัม เหรลักขตุสัมรำโมสัมเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปานปุเนยยะปุเนยามะธรรมเมอะลิยปะเวทิเตปัสนนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทาลังปะประเวชันโตกาเลเทวุปวัตสตุวุติภาวยะสัตตานังสมิเตงสมิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะหัดระชังนิจังรักขันติพุทธกังอีวังธรรมีมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาเทวอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิจทุกขาพยาปัตตาจะนิจพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัมปะทังสัพ สัพเพเทวานุโมทันตุสัพะสัมปัติสิทธิยาทานังสัทันตุสัททายะสีสีลังลักขันตุสัพพธาภาวนาพิลตาโหนตุคัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระนัง าาอันละหันตานันจะเตชชนะลักขังปิดพันตามิสัพพะโส AL. บทที่สิสุมังคนลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวานะโสตีหนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตัง โตุสัพพังสุบังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพภสังคานุภาเวนะโสตีหตุนิรันตลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกไปทั้งปวนทั้งจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทียบเท,ท,ทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทน,นาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่สัตแก่วัดวัตถุมงคลพระปิตายอดเสียถีเหรียญยอดเสียถีเหรียญได้คูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประดิษฐ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธุป,ประการเทอญ